บั่นทอนจิตใจแม่ที่สุดทุกๆวันคือน้องเสียไปแล้วอะน้องชายคนเล็กที่อยู่ที่บ้านอะกลายเป็นเด็กมีปัญหาไม่เล่นไม่พูดไม่คุยไม่สนุกไม่ร่าเริงเหมือนเดิม ข้าวปลาอะไรก็แบบไม่กินแม่ไม่หิวไม่อะไรอยู่คนเดียวก็จะมานอนมองรูปพี่แล้วก็คุยกับพี่เขาทุกวันมันฆ่าพี่ทำไมอะแม่มันฆ่าพี่หยอดทำไมแม่มันยิงพี่หยอดทำไมแม่หนูคิดถึงพี่ เขาก็ร้องไห้ทุกๆวันพอร้องไห้พอแม่ไปเห็นนะแล้วจิตใจแม่ที่บั่นทอนอยู่แล้วอะพอไม่เห็นน้องเป็นอย่างนี้อีกอะ ให้พี่ๆคิดว่าแม่จะรู้สึกยังไงทุกๆครั้งที่ผ่านมาพวกมันมีโอกาสรอดลอยนวลออกมาทำความชั่วได้ทุกครั้งไป แต่แม่ก็อยากจะรู้ว่าครั้งนี้ความยุติธรรมจะมีให้แม่มากน้อยขนาดไหนแม่ก็จะรอลุ้นรอดูแล้วแม่ก็คิดว่าความเป็นธรรมมันต้องมีความยุติธรรมมันต้องมีแม่ก็จะเดินหน้าขอความยุติธรรมให้กับครอบครัวของแม่ให้กับน้องแล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนที่สูญเสียและทุกอย่างที่ผ่านมาคดีมันเงียบ